แฟรงค์ต้องหลบหนีการไล่ล่าของ เอฟ บี ไอ ไปตามเมืองต่างๆ และทำให้เขาต้องปลอมตัวเป็นหมอ ทนายความ ผู้ช่วยนักบิน รวมถึงอาจารย์ในมหาวิทยาลัย โดยที่เขาไม่เคยเรียนหรือจบในสาขานี้มาก่อน โดยทั้งหมดนี้เขาได้ปลอมมันขึ้นมาทั้งหมด อันดับที่ แปด แฟรงค์ แอบักนิวคือใคร แฟรงค์ แอบักนิว ปัจจุบันเขามีอายุ เจ็ดสิบหก ปีแล้ว เคยต้องคดีฉ้อโกงใน ยี่สิบหก ประเทศทั่วโลก แฟรงค์เป็นหนึ่งในอาชญากรที่ เอฟ บี ไอ ต้องการตัวมากที่สุด และสิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือเขาเป็นนักต้มตุ๋นที่มีอายุน้อยที่สุดเพียง สิบหก ปี โดยในช่วงวัยรุ่น แฟรงค์ก็เคยปลอมแปลงใบขับขี่ด้วยการโกงอายุเพิ่มขึ้นอีก สิบ ปี และปลอมแปลงประวัติการศึกษาจนมุ่งสู่การเป็นนักปลอมเช็คระดับโลก ด้วยแฟรงค์ได้พบช่องโหว่ของระบบธนาคารในตอนนั้น แฟรงค์จึงได้ทำการปลอมเช็คขึ้นมา และนำเช็คไปขึ้นเงินที่ธนาคารต่างๆ และเขาได้เบี่ยงเบนการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ด้วยการแต่งตัวอย่างภูมิฐาน